ท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังด้วยกับการปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้และก็พยายามออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสั่งห้ามเราไว้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ศุกร์นี้ก็อยากที่จะ นำเรื่องใกล้ตัว นำเรื่องที่ เป็นชีวิตประจำวันของเรา มานำเสนอซึ่งถือเป็นหนึ่งในบทบัญญัติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรง สั่งใช้เราไว้ด้วยเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้นะครับในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่88ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะกุลูมิมมารซะกะกุมุลลอฮุฮะลาลันฏอยยิบะวัตตักุลลอฮัลลซีอันตุมบิฮิมุอ์มินูน พวกเจ้าจงบริโภคสิ่งที่อนุมัติที่ดีๆจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด และในอีกอายะหนึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่168ว่ายาอัยยูฮันนาส กุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบะวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน โอ้ มนุษยชาติทั้งหลาย จงบริโภคสิ่งที่อนุมัติที่ดีๆจากสิ่งที่อยู่ในผืนแผ่นดินแล้วก็จงอย่าตามบรรดาก้าวเดินของชัยฏอนเพราะแท้จริงมันคือศัตรูที่ชัดเจนของพวกเจ้า ท่านพี่น้องครับจากสองอายะที่ได้นำเสนอ จะเห็นได้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ให้พวกเรานั้น รับประทานในสิ่งที่ฮาลาลในสิ่งที่อนุมัติและก็ในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ในทางตรงกันข้ามกันนะครับพระองค์ก็ไม่ต้องการที่จะให้เราไปรับประทานในสิ่งที่มัน ไม่ฮาลาลไม่อนุมัติ และเป็นสิ่งที่มันไม่ดีต่อสุขภาพเป็นโทษต่อสุขภาพ นี่คือคำสั่งใช้ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งไว้กับพวกเรา ดังนั้นวันนี้เรา จงหวนคิดกลับมาดูซิว่าสิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกๆวันบริโภคกันอยู่ทุกๆวันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สั่งใช้หรืออนุมัติให้เราได้รับประทานหรือเปล่าหรือมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกกับเราไว้หรือเปล่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตรัสบอกกับเราไว้อีกนะครับในซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะห์ที่4และ5ว่า ยัสอะลูนะกะมาซาอุฮิลละละฮุมกุลอุฮิลละละกุมุตฏอยยิบาตวะมาอัลลัมตุมมินัลญะวาริฮิมุกัลลิบีนะตุอัลลิมูนะฮุนนะมิมมาอัลลัมะกุมุลลอฮ์ฟะกุลูมิมมาอัมซักนะอะลัยกุม วัซกุรุสมัลลอฮิอะลัยวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะซะรีอุลฮิซาบ อัลลอฮ์บอกว่าเขาเหล่านั้นจะถามเจ้าหมายถึงถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีอะไรบ้างที่ถูกอนุมัติแก่พวกเขา จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดสิ่งที่ถูกอนุมัติแก่พวกเจ้านั่นก็คือสิ่งที่ดีๆทั้งหลาย และบรรดาสัตว์ล่าเนื้อที่พวกเจ้าฝึกสอนมันโดยฝึกมันตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสอนพวกเจ้าไว้นั้นพวกเจ้าก็จงบริโภคจากสิ่งที่มันจับมาให้แก่พวกเจ้า และจงกล่าวพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียก่อน และจงเกรงกลัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดแท้จริงอัลลอฮฺนั้นเป็นผู้ทรงรวดเร็วในการชำระสอบสวน อัลเยามะอุฮิลละละกุมุตฏอยยิบาตวะตออามุลลซีนะอูตุลกิตาบะฮิลลุลละกุมวะตออามุกุมฮิลลุลละฮุม อัลลอฮ์ได้ตรัสต่ออีกว่าวันนี้นะสิ่งที่ดีๆทั้งหลายนั้นได้ถูกอนุมัติแก่พวกเจ้าแล้ว และอาหารของบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์นั้นเป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้าแล้วและอาหารของพวกเจ้านั้นเป็นที่อนุมัติแก่พวกเขา จากอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกกับเราว่า สิ่งที่ฮาลาลนั้นก็คือสิ่งที่ดีๆที่อยู่บน แผ่นดินที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นริสกีกับพวกเรา ซึ่งก็มีมากมายหลากหลายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น พืชพันธุ์ธัญญาหารนะไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อนุมัติให้กับพวกเรา และในสองอายะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เติมเสริมให้เราเห็นว่า สัตว์ที่เราฝึกมันแล้วให้มันไปจับ เหยื่อมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุมัติโดยก่อนที่เราจะปล่อยสัตว์นั้นออกไปหรือก่อนที่เราจะได้สัตว์นั้นมาแล้วเชือดมันก็ให้กล่าวพระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในอีกอายะห์พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกกับเราว่า อาหารของบรรดาชาวคัมภีร์นั้นก็ถือเป็นที่อนุมัติกับพวกเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเราเอากันจริงๆนะครับก็อาจจะเป็นความยากลำบากแล้วเพราะว่าอะห์ลุลกิตาบปัจจุบันนี้อาจจะไม่หลงเหลือถึงการที่เขาเป็นอะห์ลุลกิตาบที่แท้จริงกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือส่วนหนึ่งจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกให้เราได้รับทราบเอาไว้นะครับว่าให้เรานั้นพยายาม หาสิ่งที่อนุมัติหาสิ่งที่ฮาลาลเข้ามารับประทานและสิ่งที่ฮาลาลนั้นก็จะต้องเป็นสิ่งที่มันดีๆและมีประโยชน์ด้วย ดังนั้นวันนี้นะครับเราก็อยากที่จะนำเสนอในส่วนนี้ให้เกิดความกระจ่างชัดเจนขึ้นนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของฮาลาลหรือการกินสิ่งที่ฮาลาลมากนัก ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะในบ้านเมืองของเราเนี่ยมีสิ่งที่เราสามารถที่จะบริโภคได้เยอะแยะมากมายแต่ต้อง ใส่ใจแล้วก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าเราจะนำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ฮาลาลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุมัติไว้และมันเป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเรานั้นต้องการสิ่งที่มันฮาลาลและเป็นสิ่งที่ดีๆถ้าเกิดเราเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้าในร่างกายของเราแน่นอน หนึ่งเลยก็คือเราได้ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและต่อมาก็คือมันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นร่างกายที่ไม่สะอาดและก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในโองการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรานะครับพระองค์บอกว่าให้เรานั้นรับประทานสิ่งที่ดีๆที่เป็นริสกีที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็หมายถึงว่าสิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาล แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราจะบริโภคนั่นนะมันคือสิ่งที่ฮาลาล บรรดานักวิชาการก็ได้บ่งชี้ว่าสิ่งที่ฮาลาลก็คือสิ่งที่มันฮาลาลด้วยกับตัวตนของมันและที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ถ้าเราจะมองกันด้วยกับภาพชัดๆนะครับที่เราเห็นแล้วรู้เลยก็น่าจะเป็นพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักสวนครัวผักผลไม้ต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งที่อนุมัติจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราสามารถที่จะรับประทานได้ แต่ในเมื่ออาหารนั้นเป็นอาหารที่มันฮาลาลด้วยกับตัวตนของมันแล้วมันก็จะต้องมีเงื่อนไขต่อมาที่ตามมาด้วยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันจะต้องฮาลาลันตอยยิบะ ฮาลาลแล้วอนุมัติแล้วต้องเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ด้วยเพราะนั้นเวลาที่เราจะรับประทานเราจะบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฮาลาลแต่เมื่อใดที่มันไม่ให้ประโยชน์กับเราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะนำมาบริโภคนะครับ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือสิ่งที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรา เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าพืชผักสวนครัวต่างๆที่เราปลูกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อนุมัติโดยตัวของมันเองแต่ถ้าเกิดนะครับเราปลูกแล้วเราฉีดยาฆ่าแมลงให้มัน ใบสวยงามนะฉีดแล้วเพื่อที่จะหวังผลให้มันขายแล้วได้ประโยชน์กับตัวตนเยอะๆนะครับฉีดยาฆ่าแมลงเกินกว่าที่มาตรฐานเขากำหนดเอาไว้ อย่างนี้นะครับผักต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าไม่เป็นที่อนุมัติกับเราเพราะว่ามันไม่ต่อยีบันและมันไม่เป็นประโยชน์กับตัวของเราและมันจะสร้าง สิ่งที่เป็นโทษให้กับตัวของเราดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสบอกกับเราไว้นะครับว่ากุลูมิมมารอซักนา ว่ากุลูมิมมารอซักกุมุลลอฮุฮะลาลันฏอยยิบา ให้พวกเจ้านั้นรับประทานสิ่งที่ฮาลาลและสิ่งที่ดีนะครับที่เป็นริสกีจากพวกเจ้า อันนี้คือประการที่หนึ่งเพราะนั้นเราจะทานอะไรเราต้องดูด้วยนะครับว่าสิ่งนั้นเกิดประโยชน์กับเราไหมหรือกินมากเกินไปสร้างโทษให้กับเราอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ใช่หลักการของศาสนาอิสลาม ประการต่อมาเขาบอกว่าต้องมีความสะอาดด้วย ไม่เจือปนสิ่งที่เป็นนายิสซึ่งผมเชื่อว่าข้อนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะเผลอเลอเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันอย่างมากมายนะครับอิสลามถือว่าอาหารที่ฮาลาลเนี่ยจะต้องเป็นอาหารที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้รับประทานหรืออนุมัติให้บริโภคได้และจะต้องไม่มีการ ปนเปื้อนสิ่งที่เรียกว่านายิสหรือสิ่งสกปรกตามที่ศาสนาอิสลามได้กำหนดเอาไว้ อันนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนคงทราบแล้วนะครับว่านายิสคืออะไรมีกี่ประเภทแบบไหนบ้างที่มันมีโอกาสปนเปื้อนกับอาหารของเราซึ่งเราทุกคน น่าจะพอทราบอยู่แล้ว นะแต่สิ่งสำคัญที่บางทีบางท่านอาจจะหลงลืมไปนะครับอย่างเช่นที่เราเอาเนื้อสัตว์มานะเนื้อวัวมาเนื้อไก่มานะครับพร้อมที่จะปรุงอาหารสับมันเรียบร้อยหั่นมันเรียบร้อยแต่บางทีมันอาจจะยังมีเลือดตกค้างอยู่ซึ่งเลือดเนี่ยก็ถือว่าเป็นนายิสที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้นะแต่มันอาจจะมีปริมาณที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็มีการขัดแย้งกันระหว่างบรรดานักวิชาการว่าเลือดน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นนายิสหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เราจะปรุงอาหารเนี่ยเพื่อความสบายใจครับเราก็ล้างมันเพื่อที่จะ ให้เกิดความมั่นใจว่า มันไม่มีนายิสปนเปื้อนกับเรานะซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าบางทีบางร้านหรือแม่ครัวของเราเองอาจจะยังไม่ได้ให้ความใส่ใจในส่วนนี้เพราะนั้นแล้วเราต้องการที่ อาหารที่ฮาลาลันตอยิบันจริงๆแล้วเราก็ควรใส่ใจในส่วนนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับทุกท่านและผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะ ไม่ได้ให้ความใส่ใจด้วยนะครับนั่นก็คือน้ำดื่ม ปัจจุบันน้ำดื่มที่เราดื่มกันเนี่ยนะ หลากหลายยี่ห้อเลยมีตารับรองฮาลาล แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มันเป็นสิ่งที่ฮาลาล โดยธรรมชาติอยู่แล้วพระองค์บอกส่งน้ำมาจากฟากฟ้าให้มันมาจาก พื้นดินนะน้ำบ่อน้ำตาน้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่อนุมัติแต่ปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายในการผลิตน้ำเรารู้ไหมครับว่าน้ำที่เราดื่มกันเนี่ยมันมาจากการกรอง ถึงแม้จะเป็นน้ำประปาก็ตาม แล้วเรารู้ไหมครับว่าไอ้การกรองเนี่ยมันกรองมาจากอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้มันถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมาใหม่บางทีเราไม่ได้ใส่ใจนะครับการกรองนี่กรองมาจากไส้กรองซึ่งไส้กรองเองเนี่ยบางทีทำมาจากเซรามิก ซึ่งเซรามิกก็ทำมาจากกระดูกของสัตว์บางทีทำมาจากไส้กรองที่ทำมาจากขนของสัตว์ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าขนของสัตว์นั้นอาจจะเป็นขนของสุกรหรือเปล่าน้ำที่เราบอกมันสะอาดแต่ถูกไปเจือปนถูกไปปะปนกับสิ่งที่เป็นนายิสมันก็จะทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดตามหลักการของศาสนาอิสลามด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาที่เราจะเลือกน้ำบริโภคนะหรือเราอยู่ข้างนอกอยากจะดื่มน้ำสักขวดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าให้เราใส่ใจสักนิดว่าอย่างน้อยน้ำขวดนั้นที่เราจะดื่มเนี่ยให้มันมีตาฮาลาลเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าทั้งน้ำเองทั้งบรรจุภัณฑ์เองเนี่ยมันสะอาดปลอดภัยตามหลักการของศาสนาอิสลาม อีกประการหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอ อุปกรณ์หรือภาชนะบรรจุนะครับหรือแม้กระทั่งสถานที่ผลิตเนี่ยก็จะต้องสะอาดปลอดภัยตามหลักการของศาสนาอิสลามด้วย ท่านอบูซะลาบะห์ ได้สอบถามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอินนาบิอัรดินกอมุอะฮลิลกิตาบอะฟะนะกุลุฟีอานิยะติฮิม กอละรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลานะกุลูฟีฮาอิลลา อัลลาตะจิดูฆอยรอฮาฟักซิลูฮาวะกุลูฟีฮา ท่านอบีซะลาบะห์นะครับได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเราเนี่ยอาศัยอยู่ ใน ประเทศของชาวอะห์ลุลกิตาบในหะดีษบอกว่าอยู่ในเมืองชามนะครับเราสามารถที่จะรับประทานอาหารกับภาชนะของพวกเขาได้ไหม ซึ่งเป็นที่รู้กันว่านะครับชาวอะห์ลุลกิตาบเนี่ย เขาก็ปรุงอาหารด้วยกับสุกรแล้วเขาก็ดื่มในภาชนะของเขาด้วยกับสุราท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบไปว่าถ้าหากท่านไม่สามารถที่จะหาภาชนะอื่นใดได้ โทษทีครับถ้าหากท่านสามารถที่จะหาภาชนะอื่นจากภาชนะดังกล่าวได้เนี่ยนะครับก็จงอย่าใช้ภาชนะนั้นแต่ถ้าหากท่านไม่สามารถที่จะหาภาชนะอื่นใดจากภาชนะดังกล่าวได้แล้ว ก็จงนำมันมาล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้ดื่มกินนะเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังให้เราใส่ใจนะครับทั้งที่เมื่อกี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอาหารของชาวอะห์ลุลกิตาบนั้นเป็น ที่อนุมัติกับเราแต่บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้เป็นที่อนุมัติกับเราซึ่งท่านซาลาบะเนี่ยได้ถามท่านรอซูลและก็บอกถึงรายละเอียดว่าพวกเขาเนี่ยได้ปรุงอาหารด้วยกับสุกรแล้วก็รับประทานแก้วน้ำด้วยกับเหล้าเราจะใช้ภาชนะนี้ร่วมกับเขาได้ไหมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้ามีโอกาสที่จะหาภาชนะอื่นได้ ก็ควรที่จะทำไมครับหาภาชนะอื่นซะ ให้มันสะอาดกับเราแต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ให้เราไปทำความสะอาดโดยการล้างตามวิธีการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับเราไว้ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของภาชนะที่ใส่อาหารเนี่ยจริงๆแล้วภาชนะเนี่ยถือเป็นมุบาห์เป็นที่อนุมัติให้กระทำได้ให้ใส่ได้ถือว่าทุกภาชนะนั้นเป็นที่อนุมัติเราจะใส่อะไรก็ได้แต่ที่สำคัญที่ เป็นเงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามันจะต้องดีงามด้วยเพราะนั้นถ้าเราจะใส่ภาชนะแล้วภาชนะนั้นก็ต้องไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเรา นะซึ่งก่อนหน้านี้เราเองไม่รู้ใช่ไหมครับเรากินอาหารกันซื้อข้าวกล่องกันที่เป็นโฟมแต่ตอนหลังมีการวิจัยว่าโฟมเนี่ยมันมีอันตรายต่อร่างกายนะ พวกเราก็มีการเปลี่ยนนะเพื่อที่จะไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่ดีงามทั้งหลายนั้นเข้าสู่ร่างกายของเรา ตรงนี้เองนะครับก็อยากที่จะให้เราใส่ใจด้วยว่าภาชนะที่มันใส่อาหารหรือแม้กระทั่งครัวที่เราทำอาหารเนี่ยมันก็ควรมีความสะอาดมีความปลอดภัยเพื่อที่จะทำให้ส่วนประกอบนะหรืออาหารที่มันฮาลาลเนี่ยมันยิ่งฮาลาลยิ่งยิ่งขึ้นไป นะปัจจุบันนี้นะครับการขอรับรองฮาลาลเนี่ย มีกระทั่งบรรจุภัณฑ์ที่ ขอใส่ นะเช่นพวกปลากระป๋องต่างๆเนี่ยนะทางตะวันออกกลางเนี่ยก็ไม่ยอมรับเหมือนกันถ้าเกิดไม่มีการบ่งชี้ว่าบรรจุภัณฑ์นั้นเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ฮาลาลเขาต้องใส่รายละเอียดไปด้วยว่าในกระป๋องเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันฮาลาลไหม นะแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันที่ปลากระป๋องอีกทีว่าตัวปลาไส้อะไรต่างๆเนี่ยฮาลาลหรือเปล่าเพราะนั้นความเข้มข้นของฮาลาลเนี่ยมันก็มากขึ้นเหมือนกันเราเองเราจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราก็ควรที่จะเข้มข้นในสิ่งนี้ด้วยนะครับอีกประการหนึ่งสุดท้ายเลยนะครับเขาบอกว่าการได้มาซึ่งอาหารก็จะต้องเป็นที่ ฮาลาลด้วย นะเราจะกินอาหารฮาลาล บรรจุภัณฑ์ก็ต้องฮาลาลครัวประกอบก็จะต้องฮาลาลต้องเป็นที่อนุมัติสะอาดปลอดภัยไม่ปนเปื้อนนยิส สุดท้ายวิธีการที่เราจะหามันมาได้จะเอาอาหารนั้นมาเข้าสู่ตัวเราเนี่ยต้องเป็น สิ่งที่ฮาลาลด้วยนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอินนัลลอฮะฏอยยิบลายักบะลุอิลลาฏอยยิบาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรง โปรดในสิ่งที่ดีๆนะดังนั้นแล้วพระองค์จะไม่ตอบรับยกเว้นสิ่งที่ดีๆเท่านั้นเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม เพราะนั้นวิธีการในการที่เราจะไป เอาอาหารมารับประทานต้องเป็นที่อนุมัติด้วยเงินของเราที่จะไปซื้อต้องมาจาก ปัจจัยยังชีพที่มันถูกต้องด้วยไม่ใช่ไปขโมยเข้ามาไม่ใช่ไปโกงเข้ามาไม่ใช่ไปทำวิธีใดวิธีหนึ่งก็แล้วแต่แล้วก็เอาอาหารนั้นเข้ามาสู่ครอบครัวของเรา ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พ่อบ้านนะครับจะต้องให้ความสำคัญว่า ปัจจัยยังชีพของเราที่เราจะไปซื้ออาหารมาให้ภรรยาของเราลูกหลานของเราบริโภคเนี่ยเป็นอามานะของเรานะครับมันจะต้องเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่มาด้วยความถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราจะบริโภคเข้าไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่ถูกต้องทำให้เราได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่ผมได้นำเสนอน่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเตือนตัวผมด้วยเตือนทุกๆท่านด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งพวกนี้มากมายนะครับอยากให้เรา นึกแล้วก็ฟื้นตัวเองว่า นะการกินนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เราได้บัญญัติไว้ให้เรารับประทานในสิ่งที่มันฮาลาลให้เรารับประทานในสิ่งที่มันดีงามแล้วสิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นสิ่งฮาลาล 100% ไหมมันเป็นสิ่งที่ดีงาม 100% ไหมนะโอกาสของเราตอนนี้เยอะแยะมากมายเลยวันนี้เราเดินเข้าเซเว่นเราก็เห็นนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นฮาลาลเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะนั้นก่อนที่เราจะเลือกซื้ออย่าใช้ความคุ้นเคยของเราเป็นการเลือกซื้อเลยให้เราดูว่าอย่างน้อยไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะเอามาเป็นส่วนประกอบในครอบครัวของเราในการทำอาหารของเราเนี่ยมันควรมีตารับรองฮาลาลนะอย่างน้อยนะครับเราไม่ไปเห็นวิธีการในการปฏิบัติแต่เขาก็มีคนตรวจสอบ ให้ความมั่นใจกับเราได้ว่าเขาไปดูมาแล้วเขามีอามานะแล้วที่จะออกตาตัวนี้มาว่ามันฮาลาลไม่ใช่แค่ตารับรองแค่ของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ สิ่งที่เข้ามาในบ้านเราเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่เราจะเห็นตารับรองฮาลาลเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นตัวเลือกให้กับเราได้ว่า ถ้าเราไม่รู้ว่ามันจะ ถูกต้อง 100% แค่ไหนนะครับอย่างน้อยตารับรองฮาลาลเนี่ยมันน่าจะบ่งบอกให้เราว่าเขาไปตรวจมาแล้วเขาไปดูมาแล้วส่วนความผิดบาปต่างๆนั้นยกให้เขาไปนะถ้าเขาตรวจไม่ดีเขาดูไม่ดีเขาก็ต้องรับผิดชอบไปไอเราหน้าที่เราเห็นแล้วว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ฮาลาลนะเราควรเลือกสิ่งนี้มาให้กับตัวของเราน่าจะดีที่สุด แล้วถ้าเกิดเราไม่เลือกล่ะครับนะเราเพิกเฉยเราไม่สนใจนะมันจะฮาลาลหรือเปล่าหรือมันไม่ฮาลาลฉันมองแล้วว่ามันโอเคแหละไม่ต้องดูฮาลาลอะไรมากมายท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวบอกกับเราไว้ในหะดีษนะครับที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่า ส่วนหนึ่งจากหะดีษนะครับอัลรอจุลุยะตีลุสซะฟัร อัชอัรอักบรยะมุดดุยะดัยฮิอิลัสสมายาร็อบยาร็อบวะมัตอะมุฮูฮารอมวะมัชรบุฮูฮารอมวะมัลบะซุฮูฮารอมวะกุซิยบิลฮารอมฟะอินนียุสตะญาบุ ลิซาลิก เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่าน อิหม่าม เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับผมยุ่งเหยิงตัวเต็มไปด้วยฝุ่นแล้วเขาก็ยกมือของเขา ไปยังฟากฟ้าขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้พระผู้อภิบาลของข้าโอ้พระผู้อภิบาลของข้า ท่านนบีบอกทั้งที่อาหารที่เขากินไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัตินะเครื่องดื่มที่เขาดื่มเข้าไปนั้นเป็นสิ่งที่ไม่อนุมัติเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เขาใส่นั้นเป็นสิ่งที่มันไม่อนุมัติอาหารที่เขาเอาเข้าไปสู่ร่างกายทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่มาจากสิ่งที่ฮารอม ท่านรอซูลถามว่าแล้วดุอาของเขาจะถูกตอบรับได้อย่างไรเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องถามตัวของเราและเราก็จะต้องตอบตัวของเราเองได้ว่าเวลาที่เราใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เราทำการละหมาดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะได้รับการตอบรับไหมถ้าเกิดสิ่งที่เราเอาเข้าไปในตัวของเรานั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ฮาลาลเป็นสิ่งที่มันไม่สะอาดไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามเพราะนั้นจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆก็คงไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะใส่ใจในรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถที่จะทำได้เพื่อที่จะทำให้เลือดเนื้อของเราที่ถูกบริโภคจากอาหารการกินนะเป็นเลือดเนื้อที่มันสะอาดถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามและผลที่จะตามมาก็คือเราจะได้รับการตอบรับ ดุอาของเราที่เราขอไปก็จะได้การตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อยากที่จะฝากทุกๆท่านนะครับให้เราใส่ใจสักเล็กน้อยในสิ่งที่เราจะต้องกินมันทุกวันนะครับวันละอย่างน้อย3มื้อเข้าสู่ร่างกายของเราว่ามันเป็นสิ่งที่ฮาลาล 100% ไหมมันเป็นสิ่งที่ดีงามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้กับเราหรือเปล่าเพื่อที่เราจะได้เป็นบ่าวผู้ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราจะได้รับการตอบรับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม